ในช่วงเวลานี้สภาความคิด ขอสนทนากับเจ้าของเพจ มนทรีสวนป่า คุณอรรถกรเอี่ยมเจริญในประเด็น เปลี่ยนใบไม้กลายเป็นเงิน ขายใบก้ามปูสร้างรายได้งาม สวัสดีครับคุณอรรถกรครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ชาญวิทย์ครับ
ดูจากข้อมูลแล้วคุณอรรถกรทำงานออฟฟิศมาก่อนที่จะมาทำเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับสมัยก่อนผมก็ทำงานด้านเอเจนซี่โฆษณาครับผมอยู่ประมาณ4 ปีครับแล้วก็ตอนนี้ก็ผัน
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนใจเพราะอะไรครับ
ก็จริงๆมีจุดเริ่มต้นครับคือที่บ้านเป็นครอบครัวเกษตรกรอยู่ด้วยแล้วแล้วก็พี่ชายผมเขาเรียนมเกษตรทีนี้เขา
ครับ
ชอบเพาะต้นไม้รักการเพาะต้นไม้เนี่ยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันน่าจะนำมาเป็นตัวที่สร้างรายได้ในอนาคตได้ครับ
ฮ่า ฮ่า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 
ครับผมก็เลยลองเล่นๆดูประมาณเดือนกว่าๆ2
แล้ว
เดือนนะปรากฏว่ายอดขายตก200,000 กว่าบาทเลย
ที่ว่าลองคือลองทำอะไรครับ
ลองแล้วก็ลองตอนนั้นเรายังไม่มีสินค้าใช่ไหมครับเราก็เลย ไปถ่ายรูปตามร้านค้าที่เขาขายครับพวกกล้าไม้ป่าอย่างเช่นต้นพวกต้นพะยูงไม้สักอะไรครับผม
ครับ
ลองโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตใน Google
อ๋อ
บ้างปรากฏว่าก็ช่วงนั้นก็มีผลตอบรับดีครับช่วงนั้นยังใหม่ๆที่ภาครัฐเขาเปิดกว้างในเรื่องของ เพิ่มมูลค่าที่ดินนะครับปลูกต้นไม้ในที่ดิน
ฮ่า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 
ครับ
หมายถึงเอามาโพสต์แล้วก็เพื่อใครสนใจแล้วก็ซื้อส่งไปให้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่ครับสมัยก่อนก็ส่งเคอรี่ครับสมัยก่อนส่งเคอรี่สมัยที่บูมบูมช่วงแรก ก็เป็นช่วงที่
อันนี้เป็นช่วงเวลาก่อนหน้าที่จะมีโควิดหรือเปล่า
ใช่ครับตอนนั้นยังไม่มีโควิดครับ
อ๋อ
อืม
คุณอรรถกรนี่อยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีใช่ไหมครับ
ซึ่ง ครับใช่ครับผม
แล้วที่ว่าเริ่มทำแล้วก็มีคนสนใจมาซื้อนี่ เรา เริ่มคิดจากที่ว่าเราน่าจะขายของผ่านทางออนไลน์อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับจริงๆเราก็เริ่มจากเพราะเราเป็นหน้าใหม่ครับแล้วก็วิธีการจะ
ฮะ
กับคนที่เขาสนใจหรือเขาต้องการสินค้าเนี่ยผมว่าช่องทางออนไลน์จะเป็นช่องทางที่ง่ายที่เราจะแจ้งให้คนอื่นเขารู้ว่าเออเรามีสินค้านะใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับแล้วประกอบกับพื้นฐาน
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
ที่บ้านเรามีพวกต้นมะค่าโมงต้นประดู่ป่าต้นพะยูงบ้างอยู่แล้วที่พี่ชายก็เพาะไว้ผมก็รู้สึกว่าเออที่มีของที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ได้
ครับ
ก็เลย ทำตลาดตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งปัจจุบันนะครับลูกค้าผมขายมา4-5 ปีแล้วลูกค้าจากที่เราไม่มีลูกค้าเลยนะครับก็ปัจจุบันเนี่ย
ฮะ
อย่างล่าสุดผมส่งให้งานกับผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับไปปลูกที่สวนเบญจกิติ
อ๋อครับ
มีสวนรถไฟด้วยสวนรถไฟจะรู้จักนะครับแล้วก็หลายๆที่เลยในกรุงเทพมีทางร้านก็
ฮะ
ร่วมบริจาคไปก็มีครับคือลูกค้าเอกชนเนี่ยเขาร่วมเป็นเจ้าภาพในการปลูกต้นไม้ล้านต้นในกรุงเทพเนี่ยทางเราทางผมมนทรีสวนป่าเนี่ยก็ช่วย
ฮะ
support เกินไปด้วยกับแถมไปมั่งอะไรไปมั่งครับให้เขาไปแจกชาวบ้านได้ไปปลูก
ฮะฮะฮะ
กิจกรรมกันอะไรครับ
ครับผม
อืม
จากเรื่องกล้าไม้ก่อนเลยนี่
ครับ
แล้วมาถึงเรื่องของ ใบก้ามปูได้ยังไงครับ
ใบก้ ครับซึ่งมันเชื่อมโยงครับคือประเด็นคือ ต้นไม้เนี่ยเขาต้องมีวัสดุปลูกครับที่มีคุณภาพ
ครับ ฮะ ฮะฮะฮะ
อืม เขาต้องอาศัยใช้ดินจะเป็นดินเหนียวหรือว่าแกบดำหรือจะเป็นกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวเนี่ยซึ่งกล้าไม้ป่าพวกเนี้ยหรือไม้พวกเนี้ยเขาต้องการ วัสดุที่มันมีความหลากหลายครับอย่างเช่นถ้าดินอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้ดินแข็งครับมันจะเก็บความชื้นได้ไม่ดีแต่ถ้าใส่ขุยมะพร้าวใส่กาบมะพร้าวเข้าไปเนี่ยมันมีหน้าที่ในการอุ้มน้ำครับมันจะทำให้ความชื้นอยู่กับต้นไม้ได้นาน
ครับ ฮะ ฮะ
ในส่วนใบก้ามปูเนี่ยมันเป็นสารอาหารที่มันมีไนโตรเจนสูงครับพอมันสลายตัวย่อยตัวแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนไนโตรเจนที่ช่วยให้ต้นไม้นำไปใช้ได้ดีมันก็ช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้ด้วยครับ
อ๋อ
อืม
คือเรื่องของใบก้ามปูนี่จริงๆแล้วเป็นที่รู้กันทั่วไปว่าเป็นปุ๋ยที่ดีอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับคุณอรรถกรครับ
ครับผมเนื่องจากมันเป็นพืชตระกูลถั่วครับคือในสมองของคนปลูกต้นไม้ครับหรือการรับรู้ของเขาเนี่ยพอนึกถึงดินที่จะนำมาดินที่มีคุณภาพหรือวัสดุปลูกที่มีคุณภาพครับที่เป็นใบไม้อะเขาก็จะ
ครับ ฮะ ฮะ
ดินใบก้ามปูใช่ไหมดินขุยไผ่ อะไรอย่างเงี้ยครับจะมีไม่กี่อย่างครับที่เขาเรียกหรือขุยมะพร้าวซึ่งไอตัว
อืม
ดินใบก้ามปูหรือใบก้ามปูเนี่ยมันมีความเป็นไนโตรเจนสูงเพราะมันเป็นพืชตระกูลถั่วเพราะฉะนั้นแล้วการหาวัสดุตัวนี้มันก็ง่ายเลยครับผมคือมันมีขึ้นทั่วไปทุกจังหวัดเลย
ฮะ ฮะ
ผมก็เลยนำมาเป็นวัสดุที่เราใช้ในองค์กรก่อนลดการใช้ปุ๋ยเคมีด้วยแล้วก็พอเรามี
อืม อ๋อ
มากเนี่ยผมก็เลยเอาลองมาแพ็คเป็นกิโลกรัมแล้วก็ลองขายใน Shopee Lazada ดูซึ่งก็น่าตกใจนะครับว่าเฮ้ยมันขายได้นี่ไอใบไม้ธรรมดาธรรมดาไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีคนต้องการมันแล้วก็ขายได้จริงๆนะครับ
แล้วเก็บใบมานี่ต้องทำยังไงครับต้องตากไว้หรือว่าหมกไว้หรืออะไรยังไงไหม
ครับ ครับ จริงๆลักษณะของเขาที่ต้นไม้ชอบครับจะต้องมีความชื้นแล้วก็เปื่อยยุ่ย
ครับ
คือมันสามารถนำไปใช้ได้แล้วก็สารอาหารที่อยู่ในใบมันจะสามารถดูดซึมเข้าไปในรากต้นไม้ได้เลย
ฮะ
มันอยู่ที่วัสดุที่เราเก็บมาครับอย่างเช่นถ้ามันแห้งมันกรอบหรือมันยังทรงตัวดีเนี่ยควรจะไปหมักไว้ก่อนเลยครับผม
ฮะ ครับ
ครับแล้วก็ให้ความชื้นรดน้ำให้ชุ่มเลยครับแต่ถ้ามันชื้นบางที่บางช่วงที่หน้าฝนนะครับเราเก็บมาแล้วส่วนใหญ่มันจะหมักมาแล้วครับเนื่องจากฝนตกมันก็จะมีความชื้นมีอะไรแรง
ฮ่า ฮ่าฮ่า
มีจุลินทรีย์อยู่ในดินนะครับมันก็จะนำมาใช้ได้เลยต้นไม้ก็จะชอบแบบนั้นมากกว่า
ตอนที่เราส่งทางไปรษณีย์ไปให้ผู้ซื้อมันก็ชุ่มๆไปอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับส่วนใหญ่จะส่งชุ่มๆไปครับเพราะจะเอาไปใช้ได้เลยครับผมต้นไม้จะชอบแบบนั้นมากกว่า
อ๋อ แล้วเวลาเราส่งไปแต่ละทีนี่เขาคิดค่าส่งแพงไหมครับเพราะว่ามันเป็นของหนักด้วยเป็นชุ่มน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็แล้วแต่น้ำหนักนะครับอย่างผมร้านที่ผมขายก็15
ห้า
โลเนี่ยค่าส่งของผมก็ตกอยู่ที่ประมาณ50 ถึง 80 บาทซึ่งไม่แพงครับผม
ห้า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 
ครับครับผมเฉลี่ยโลละประมาณ3
15 โล
ครับผม 3 ถึง
ครับ
4 บาท
คราวนี้ ใบก้ามปูเนี่ยเราขายยังไงครับราคา
ปกติผมขายอยู่กิโลกรัมละประมาณ10 บาทนะครับ
อ๋อ
ครับก็จะผมจะทำเป็นแพ็กเกจนะครับคือให้ลูกค้าคิดง่ายกลมๆเลยอย่างเช่นผมขาย30
ห้า
โล
ห้า
399รวมส่งเนี้ย30 โลก็ค่าใบก็300ส่วนค่าส่งก็แค่99 บาท
อ๋อ
ก็
อ๋ออ๋อ
คือมันดูซื้อง่ายครับมันดูแบบไม่ต้องคิด
ครับ
ฉันได้ใบ 30 โล
อ๋ อ
ตอบหนึ่งแล้วฉันก็ติด
30 โล
ไป
สั่งซื้อ399 บาทนี่จะเอาไปใช้ได้
ครับ เยอะเลยครับ
มากน้อยขนาดไหนยังไงครับ
เยอะเลยครับใช้ได้เป็นร้อยกระถางครับคือพวกนี้เขาจะไม่
อ๋อ
กับเป็นวัสดุปลูกหลักนะครับอาจจะเอาไปผสมกับ ดินธรรมดาครับหรือว่าดินถุงที่ซื้อแบบ10 ถุงร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่า
สองถุงร้อยแล้วเราก็เสริมตัวนี้เข้าไปมันจะช่วยให้ดินแบบมีแบบ คุณค่าอาหารมากขึ้น ให้ดินมันร่วนซุยอ่ะอืม
ครับ
ครับ
ตอนนี้ระหว่างการขายต้นไม้เพื่อไปปลูกกล้าไม้กับขายใบก้ามปูนี่อันไหนเป็นงานหลัก ของคุณอรรถกรครับ
ไม่เออผมว่าใบก้ามปูจะแซงต้นไม้แล้วครับมึงตอนนี้
<laughs> อย่างนั้นได้เหรอ
ไม่ใช่ครับเพราะฐานมันกว้างครับมันคือตอนเนี้ยต้องรับว่าผู้เล่นในตลาดต้นไม้นะครับเรียนท่านผู้ฟัง
ครับ
มันเปลี่ยนไปเรื่อยครับมันไม่มีอะไรซ้ำเลยอย่างก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องของบอนสีนะครับล่าสุด
อืม ครับ
มีบอนสีและก่อนหน้าก็จะเป็นเรื่องไม้ด่างนะครับพวกมอนสเตอร่าพวก ใบอะไรครับ ใบไม้ด่างทั้งหมดนะครับพวกตระกูลพลูด่าง
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก่อนหน้านั้นก็เป็นอะไรครับเป็นกล้วยใช่ไหมครับแดงอินโด
ครับ
แล้วย้อนไปกลับไปในน้ำก็เป็นอะไรครับเป็นพวกอะไรลั่นทมมั่งลีลาวดีมั่งเป็นแคคตัสเป็นอะไรคือผมรู้สึกว่าต้นไม้มีตัวละครที่เข้ามาเล่น
ฮ่า
ในแต่ละช่วงเวลาตลอดเรื่อยๆเลยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีต้นอะไรใหม่ อืม
ที่เขาเคยเล่นไม้อย่างที่ออกชื่อมาทั้งหมดเนี่ยใส่ใบก้ามปูได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ ได้หมดเลยครับได้หมดแต่แคคตัสอาจจะไม่เหมาะครับแต่ว่าทุกต้นไม้อื่นทุกอย่างเนี่ยน่าจะเหมาะสมตอนนี้ต้นไม้
อ๋อ
คนมาหันมาปลูกแล้วให้ความสนใจส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้สไตล์ modern หน่อยครับอย่างตอนนี้เขาจะฮิตกันจะเป็นพวกต้น
ครับ
silver oak นี่ครับผมตามเราจะเห็นตามร้านกาแฟหรือแบบตามบ้านสไตล์
อืม
modern อย่างเช่นสนฉัตรเนี่ยครับผมต้นล่ำซำ
ฮะ
ต้นมั่งมี
อ๋อ
ไม่แน่ใจพี่อาจเคยได้ยินชื่อมั้งหรือเปล่าอาจจะได้ยินบ้าง
ฮ่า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 
ครับผม
แล้ว แล้วคุณอรรถกรเองไปหาใบก้ามปูในขณะนี้ไม่ใช่ตอนแรกๆที่เริ่มทำนะตอนแรกๆก็ไปเก็บมาได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้จะหามาเพื่อจะส่งขายต่อเนี่ยยากไหมยุ่งไหม
ครับ ครับผม ก็ไม่ยากครับก็ติดต่อมาที่ผมก็ได้ผมหรือติดต่อไปที่เพจมนทรีสวนป่าก็ได้ครับถ้าเกิดมีในปริมาณที่สัก30
ครับ
ถึง 50กระสอบเนี่ยก็แจ้งให้ผมเข้าไปรับได้เพราะว่า ส่วนใหญ่ผมจะรับซื้อในราคาประมาณกระสอบละ30 ถึง 40 บาทนะครับอยู่ที่ปริมาณแล้วก็ขนาดกระสอบอะไรเงี้ยแล้วก็คุณภาพ
กระสอบนี่คิดว่าน้ำหนักของใบก้ามปูประมาณเท่าไหร่ครับจากหนึ่งกระสอบนี่
ส่วนใหญ่จะประมาณ 5 กิโลถึง 10 กิโลอะครับมันแล้วแต่
อ๋อ
เพราะว่าสมัยก่อนผมรับซื้อเป็นกิโลเนี่ยน้ำหนักมันเหวี่ยงครับอย่างเช่นถ้าใบมันเบามากๆเนี่ยน้ำหนักมันก็จะเบามากคนกวาดก็จะไม่คุ้มหรือบางทีมันปนดินมาเยอะเองเนี่ยน้ำหนักมันเยอะมากเกินไปคนซื้อก็จะลำบากเหมือนกัน
ฮะ อ๋อ
ก็เลยใช้เป็นปริมาณกระสอบหนึ่งให้ดูไม่มากไม่น้อยเกินไปให้รับได้ทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยเราก็จะเหมา
อ๋ออ๋อ จะซื้อเราก็ต้องซื้อในละแวกที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านคุณอรรถกรมากนักอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
ผมอยู่ราชบุรีเงี้ยอย่างช่วงวันสองวันนี้ก็มี คนสนใจติดต่อมาขายให้นะครับแต่เขาก็อยู่ไกลมากอย่างเช่นอยู่เชียงใหม่อย่างนี้อยู่ภาคใต้บ้างผมก็โอ้อาจจะบางทีค่าขนส่งอาจจะ
ไม่ไหว
แพงกว่าค่าใบไม้ครับ
ฮ่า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 เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ทำอยู่ก็จะเป็นละแวกสัก
ครับ
อยู่ในตัวจังหวัดราชบุรีเป็นส่วนใหญ่อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับว่าส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะมีร้านดินอะไรนะครับผมเป็นร้านดินแถวปากท่อก็จะมีร้านดินริมข้างทางเยอะมากเลยเขาก็เอาไปเป็นวัสดุหลักในการทำผลิตดินเอาไปหมักแล้วก็เสริมเป็นดินใบก้ามปูอะไรอย่างเงี้ย ผมก็
หมายถึงว่าคนที่ขายใบก้ามปูให้คุณอรรถกรก็จะอยู่ละแวกราชบุรีเป็นส่วนใหญ่อย่างนั้นนะ
ทำส่ง ครับครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากมีอะไรเสริมครับผมรู้สึกว่าในแต่ละพื้นที่เขาก็มีความต้องการครับไม่จำเป็นว่าจะต้องมาส่งที่ผม พวกร้านต้นไม้ร้านขายดินหรืออะไรแถวพื้นที่ของคุณผู้ฟังเนี่ยก็สามารถลองไปสอบถามเขาได้ว่าสนใจไหมเรามีใบนี้ประมาณกี่กระสอบมีอย่างนี้อย่างเงี้ยก็ไปเสนอขายให้เขาได้เขาก็สามารถเอาไปเป็น
ฮะ อ่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดี
ผลิตดินของเขาในที่นั้นได้ครับผม
ซึ่ง ความรู้เหล่านี้ก็จะมีอยู่ในเพจ มน
ครับผม
มนทรีสวนป่าอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ในมนทรีสวนป่าก็มีด้วยครับ
ครับผม
อืม ครับ
ตอนนี้ตั้งแต่วันที่ออกจากงานออฟฟิศมาทำเรื่อง การใช้ออนไลน์ในการขายนี่กี่ปีแล้วนะครับคุณอรรถกรครับ
ประมาณ4 ปีครับประมาณ4 ปี
ช่วงโควิดกระทบไหม
ช่วงโควิดก็ไม่ค่อยนะครับผม ช่วงโควิดก็
ฮะ
ช่วงแรกขายดีมากเพราะว่าคนอยู่กับบ้านก็หากิจกรรมทำก็จะแบบปลูกต้นไม้สั่งต้นไม้ไปปลูกต่างจังหวัดแต่พอมาหลังนี้พอโควิดเริ่มซาลงทุกคนคิดว่าเฮ้ยเศรษฐกิจต้องดีแน่เลยครับแต่ตรงกันข้ามครับผมเศรษฐกิจแย่กว่าเดิมผมว่าด้วยภาวะเงินเฟ้ออะไรด้วยแหละครับคน
ครับ ฮะ อืม ฮะ
รายรับเท่าเดิมแต่ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่า ของทุกอย่างครับมันแพงขึ้นทำให้ตอนนี้ในออนไลน์เองกำลังซื้อก็ลดลงครับผมจากตอนก่อนยอด
อ๋ออย่างนั้นเหรอฮะ
วันหนึ่งเป็น
ฮ่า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 
10ออเดอร์80ออเดอร์เดี๋ยวนี้ก็ลดลงเหลือหลักสิบน้อยมากเลยครับผม10 20น้อยน้อยลงเยอะเลย ครับ
คุณอรรถกรคิดว่าช่องทางการค้าที่ทำมา4 ปีนี้ยังมีอนาคตขนาดไหนยังไง
ผมว่าไปต่อได้นะครับแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เขา
ครับ
ปรับฐานของตัวเองคือแบบอยู่ในระดับที่แบบมันน่าจะเลยช่วงพีคมาแล้วช่วงนี้มันคือช่วงที่แบบว่า
อ่า
ทรงๆเพื่อปรับฐานแล้วจะไปต่อครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปต่อตอนไหนนะครับตอนนี้ก็ปรับมานานเหลือเกิน
แต่สรุปว่า เรายัง รู้สึกยินดีกว่าช่วงที่ทำงานออฟฟิศอย่างแน่นอนใช่ไหมครับคุณอรรถกรครับ
ครับ ก็รู้สึกผมว่าแต่ละจุดที่เราทำมันก็มีความสนุกต่างกันนะครับอย่างออฟฟิศก็จะมีอีก
ครับ
วิธีสนุกวิธีทำงานอีกแบบนึงแต่พอมาทำของตัวเองเนี่ยมันก็จะมีวิธีการอะไรอีกแบบนึงครับการทำงานซึ่งมันเป็นภาระหน้าที่ต้องแบกรับอย่างปัจจุบันผมมีลูกน้องอยู่20คนเนี่ยคือ
ครับ
จะมีงานไม่มีงานไม่รู้ว่าเราก็ต้องหางานให้ลูกน้องให้ได้ต้องมีเงินให้ลูกน้องมีค่าใช้จ่ายประจำอยู่แล้ว
ห้า
แต่พอเราทำงานออฟฟิศครับตอนนี้ฝากถึงผู้ฟังเราไม่ต้องเครียดอะไรเราโฟกัสแค่เรื่องงานทำให้ดีสุดส่วนเรื่องเงินเรื่องตัวเลขนี้เราไม่ต้องยุ่งเลยแต่พอเราออกจากงานออฟฟิศมาทำของตัวเองแล้วมีลูกน้องเนี่ยต้องคิดกันดีๆนิดนึงครับเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องตัวเลขที่เราต้องดูให้เขา
ห้าห้าห้า ครับ
ถ้ายอดขายไม่ตามเป้าหรือแบบเศรษฐกิจภาวะไม่ดีอย่างช่วงเนี้ยก็จะเหนื่อยกันหน่อยครับปวดหัวหน่อยนึง
ครับผมคิดดีทำดีงานเจริญรุ่งเรืองครับคุณอรรถกรครับ
ครับผม โอ้สาธุครับขอบคุณมากครับผมยินดีครับ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับคุณอรรถกรเอี่ยมเจริญเจ้าของเพจมนทรีสวนป่า เปลี่ยนใบไม้กลายเป็นเงินขายใบก้ามปูสร้างรายได้งาม